ทุกคนพร้อมหรือยังคะ พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย
สวัสดีค่ะ ทัศนีแสงสกุลค่ะ
ชื่อกันตธนินปทุมมาศค่ะ
ชื่อยานิขูหนังสือนะคะ ที่ปัจจุบันคือเปิดร้านเบเกอรี่อยู่อะค่ะ
ชื่อนิสลาลิขิตเจริญพงศ์นะคะ อาชีพปัจจุบันก็เปิดร้านเอ่อสปาทำเล็บค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกนรัตน์เลิงมงคลนะคะ ตอนนี้ทำธุรกิจร้านกาแฟเบเกอรี่อยู่ค่ะ
คือปกติก็เป็นลูกค้าธนาคารออมสินตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ แล้วพอดีช่วงนี้ทำขนมแล้วเทรนด์สุขภาพอ่ะกำลังมาแรงเผอิญเห็นกิจกรรมนี้ในเพจของธนาคารออมสิน ก็แบบมีความสนใจมากแล้วยิ่งได้มาเข้าร่วมในกิจกรรมนี้ครูก็สอนดี แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับอาอาหารเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ รู้สึกแบบเออดีใจมากเลย แล้วก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็แบบสนุกมากเลยที่แบบว่ามีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ทำให้เราแบบเออมีความรู้เพิ่มเติมมากๆเลยอะค่ะ
เป็นกิจกรรมที่มันเอื้ออำนวยต่ออาชีพของเรา ซึ่งมาเพิ่มพูนความรู้เพิ่มขึ้น ทำให้เราสามารถที่จะทำขนมได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีเมนูที่หลากหลาย เพื่อที่จะไปต่อยอดทำเมนูอื่นได้อีกอะค่ะ
ขอบคุณธนาคารออมสินนะคะ เป็นทั้งบ้าน เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งนักลงทุนที่สามารถที่จะให้ทุกๆคนเข้ามาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ได้ค่ะ
ขอบคุณธนาคารออมสินนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะคะ ให้เรานะคะได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้นะคะ ในสิ่งที่เราชอบนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปประกอบอา ในชีวิตประจำวันได้ค่ะค่ะ สามารถทำอาชีพเพิ่มอาชีพให้กับพวกเราได้ยิ่งด้วยค่ะ
เป็นโอกาสที่ยากมากที่เราจะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมดีๆ แล้วก็ได้ความรู้แบบนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมกิจกรรมอื่นๆอีกต่อไปนะคะ
ขอขอบคุณธนาคารออมสินนะคะที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งมันเกิดประโยชน์กับเอ่ออาชีพที่เราทำอยู่ตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ท่านผู้สนใจท่านไหนเนี่ยที่ยังลังเลอยู่ว่าจะมาเข้าร่วมเวิร์กช็อปดีไหมเนี่ยก็ ขอให้มาเถอะค่ะเพราะว่า ธนาคารเนี่ยเขา เอื้ออำนวยต่ออาชีพของเราแน่นอนค่ะ
ต้องขอบคุณทางออมสินที่แบบได้จัดกิจกรรมแบบนี้ค่ะให้กับลูกค้า
GSB SMEs Startup ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาร่วมสนุกในกิจกรรมนี้เยอะๆนะคะ
อยากทำธุรกิจคิดถึง ธนาคารออมสิน